อ่าพี่ไพฑูรย์ซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์สายขาวอู้นี่แหละ เขาเรียกเขาไม่เรียกซุปตาร์แล้วนะ ตอนนี้เขาเรียกซุปเปอร์สตาร์นะคะ ซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงเสียงจริงแบบบ้านๆติดดินแบบบ้านๆมาแบบบ้านๆมัด ใจ เอฟ ซี ทั่วโลกอีหลาน้อยของเราอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ เพราะฉะนั้นอ่า ชั่วโมงนี้ จะได้ใจ เอฟ ซี แบบอีหลาน้อยของเราไม่มี พี่รันว่ามี เอฟ ซี ของเขามีเยอะไม่ว่าจะเป็นอ่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อค่ายเพลงค่ายเพลงค่ายใหญ่ๆค่ายยักษ์ใหญ่ๆดารานักร้อง มันไม่ได้มันมันไม่ได้ตื่นตัวตื่นใจเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยอ่ะ ก็มีพี่เบิร์ดธงชัยพี่รันว่าอุ๋งอิงสาวน้อยพี่ว่าอีหลาน้อยของเรายืนตอนนี้สามารถ นะคะ เราไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับใครเลยแต่สามารถดังระดับ ดังระดับแบบพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเลยตอนนี้ พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตก็ดังแล้วอะดังระดับประเทศ ทั่วทั่วโลก อ่าจ้างมาให้ชมฟรี ขอบคุณมากพี่เปิ้ลประเด็นน้องโซเฟียต้องฝึกฝนการร้องและการแสดงออกมี เอฟ ซี เขามองว่าเกินงามและการรับเงินหน้าเวทีต้องมีความอ่อนน้อม อ่อนอ่อนน้อม รับเงินหน้าเวทีต้องมีความอ่อนน้อม อืม เพราะบ่มพวกนี้น้องแก้ไขได้แต่ต้องใช้เวลาครับอ่าอ่าโอเคนะคะอืม จ้างมาให้ชมฟรีกับพี่กัมปนาทลูกสาวของพวกเรากำลังเจรไนครับรับรองต่อไปดังทะลุฟ้าแน่นอน ว่าไงลูก ซี เค สวัสดีค่ะลูก ซี เค สวัสดีจ้ะขอบคุณมากค่ะลูก ซี เค หายไปไหนมาอืมเจ้าสิหายไปไหนเพิ่งออกเว้นเป็นบอกเพิ่งเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นบอกบลานี่อืม ต้องทุกคนที่จะเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทั่วโลกสนับสนุนนะคะทุกคนพร้อมใจที่สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเอ่ออยากให้อ่าไม่รู้แอดมินแอดมินอาจจะ อยากให้เข้าเข้าไปเข้าหูบอสโจนะว่า ช่องพี่รันนะจ๊ะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยืนหนึ่งอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งอีหลาน้อยนะคะรักอีหลาน้อยไม่มีข้อแม้เป็นกลุ่มพลังเงียบนะคะ อ่าแล้วก็เป็น กลุ่มที่รักอีหลาน้อยแล้วก็รักสาวน้อยเพชรบ้านแพง การที่เอา ติดติดตามอีหลาน้อยเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเราเราติดตามเพราะอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราถึงมารู้จัก วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่เราก็รักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราให้กำลังใจเราให้กำลังใจเราพร้อมสนับสนุนนะคะเราจะไม่เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาพูดในทางเสียหายแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งอุ๋งอิงคือลูกบอสโจสองอุ๋งอิงคือบอสน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสามอุ๋งอิงคืออุ๋งอิงเป็นที่รักของเรา เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเสียหายแน่นอนนะคะแต่การความคิดเห็นของ เอฟ ซี เราห้ามไม่ได้ เอฟ ซี สามารถคิดคิดคิดต่างได้แต่เราไม่แตกแยก แต่เราไม่ ส อ่า ไม่ทำลาย อืม เราไม่ทำลาย เราเป็นสายทานนะคะ อยากให้เข้าใจนะคะ อยากให้ทุก อ่า อยากให้เข้า เอ่อ เข้าหู เข้าใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องควาย อ่า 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 ที เอ็กซ์ เอ็กซ์ หวัดดีจ้ะ ขอบพระคุณมาก ลูกซีเค จุง จุงกระบาล <chuckles> จุงกระบาล ลูกซีเค ขอบพระคุณมากนะคะ อ่า แค่เจ้าภาพ ต ตัดต้นไม้สัก สอง ต้น ถ้า ถ้าแปรรูปราคาประมาณ สี่ โอ้โฮ หน่วย อุ๊ย หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น หน่วย สิบ สี่หมื่น เลยนะ เดอะ เลยหรือ เอ่อ พี่เกรียงศักดิ์ จะ เอ่อ ต้นไม้เป็น สิบ ปีต้องตัดออก ตัดออกก็ต้องไปขอทางราชการด้วยนะ เอ่อ ไม่ถือ ไม่ใช่ถือวิสาสะตัดได้ ได้นะ ตัดต้นไม้จะต้องไปขอ ต้องไปขอ ขอหน่วยราชการด้วย อ่า ต้องไปขอหน่วยราชการเขาถึงอนุญาตให้ตัดนะ โอ้ เดี๋ยวก็มีข้อ เอ่อ เดี๋ยวก็มีคดี เขาเรียกคดีอะไรนะ เอ่อ เหมือนนั่นน่ะ อ่า เออ แต่ไม่ แต่ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้อยู่ในที่สงวน <laughs> โอเคค่ะ เพราะไม่ได้ เพราะไม่ได้อยู่ที่ ไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ในป่าสงวนนะคะ เป็นต้นไม้ของเรา เออ ตัดได้ ตัดได้ค่ะ ตัดได้ อืม ขอบพระคุณมากนะคะ ไม้สักราคาแพงครับ เออ นะคะ เป็นไม้ของเราปลูกเองอยู่ในที่ของเรานะคะ ไม่ใช่อยู่ในป่าสงวน เพราะฉะนั้นตัดได้ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังนำเด้อค่ะ ตัดออก เพื่อ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ปีนขึ้นไปดูบนต้นไม้ใช่ไหม พี่รันว่าถ้าไม่ตัด ว อลังงาน อลังการงานสร้างแน่ มี เอฟ ซี ปีนขึ้นต้นไม้แน่ ๆ ค่ะ อีหล่าเราคนเดียวคืนนี้ อุ๊ย คืน โอ๊ย อี อีหล่าเราร้องคนเดียวคืนนี้ ฝืนดูทั้ง สอง วัน <chuckles> ฝืนดูตั้ง สอง วัน อุ๊ย ลูก ซีเค เนาะ อืม จริง ๆ เนาะเจ้า